มีอะไรไหมครับในอยากจะพูดประเด็นอื่นๆพูดได้
พูดได้อะ
เอาพูดไว้ก่อนไงเก็บไว้ก่อนมีไหม
คือตอนนี้เหรอถ้าจะให้พูดเนี่ยก็คือตอนนี้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีใครสนใจนะเราก็เห็นแล้ว
อืม
เจ็ดสีเนี่ยเขาชัดเจนเลยว่า
อืม
คือกระแสตอบรับของแฟนบอลหรือคนที่สนใจเนี่ยมันเยอะมากเนาะผมก็ อยากจะให้ ลีกบ้านเราเนี่ยเยาวชนเนี่ยมันจัดสักทีอยากให้มันมีเป็นโครงสร้างที่มันชัดเจนในแต่ละปีในทุกๆปีแล้วก็เราจะเห็น เรื่องของการอบรมโค้ชเนี่ยนะครับนะที่มันมีมาตลอดเนี่ยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เห็นโค้ชพวกนี้เขาเข้าไปทำงานจริงๆในระบบโครงสร้างเยาวชนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในญี่ปุ่นเนี่ย นะหรือว่าในหลายๆประเทศเนี่ยก็จะมีหลักสูตรการสอนของเยาวชนซึ่งตรงนี้ผมก็อยากจะให้ บ้านเราเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าการทำหลักสูตรเนี่ยนะครับมันไม่ได้ทำแค่ทีมลีกอาชีพเดียวมันจะต้องมีเยาวชนด้วยก็อยากจะให้ มันมี หลักสูตรในการ สอนโค้ชในระดับเยาวชนที่มันชัดเจนเลยนะครับการหลักสูตรการสอนของทีม อาชีพนี่มันชัดเจนเลยอันนี้เราก็จะแยกได้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้สำหรับเยาวชนนะอันนี้สำหรับทีมอาชีพนะอันนี้มันจะชัดเจนแล้วก็พีระมิดเนี่ยที่มันสร้างไปเนี่ยมันก็จะแน่นนะครับรวมถึงประชากรเขาเรียกว่าประชากรนักฟุตบอลของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยไม่ใช่แค่นักฟุตบอลนะโค้ชนะครับนะ นักวิเคราะห์หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทีมเยอะนะครับนะมันก็จะได้เพิ่มขึ้นในเรื่องของ จำนวนของ ประชากรฟุตบอลนะที่มันเกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่อะไรที่มันเพิ่มขึ้นนะและอีกอย่างหนึ่งก็ มันดีกับ ฟุตบอลบ้านเราด้วยนะครับมันหลายปีแล้วมันนานละผมว่าถึงว่ามันน่าจะถึงจุดหนึ่งละที่เราจะต้องทำสักทีทำจริงจังอ่ะเพราะว่า มันผ่านมาหลายปีตั้งแต่ผมเป็นผู้เล่น เยาวชนอยู่มัธยมเอามหาลัยหรืออะไรเงี้ยนะมันหลายปีมากแล้วผมอยากให้เราตั้งหลักนี้ให้ได้สักทีเรื่องเยาวชนเนี่ยนะหลายๆผมไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะหลายๆคนที่เป็นโค้ชในระดับสูงเนี่ยเขาก็พูดเรื่องนี้กันมาตั้งนานแล้วนะครับอยากให้มันมีสักทีอยากให้มันมีจริงจังสักทีกับเยาวชน ครับ
ตัวอย่างเจ็ดสีง่ายๆเลย คนไม่ดูบอล
ครับ
ยังตามไปเชียร์ยังตามไปตามติดเจ้าเต้นเจ้าเตะ
ครับ
ตรงเนี้ยมันสะท้อนอะไรครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าแฟนบอลบ้านเราก็ยังให้ความสำคัญในการชมฟุตบอลในระดับเยาวชนเหมือนกันนะครับผมคิดว่าถ้าเรา
อืม
สามารถที่จะทำ ลีกเยาวชนให้มันแข็งแกร่งได้เนี่ยผมก็คิดว่าแฟนบอลมันจะมีด้วยทุกระดับอะนะไม่ว่าจะแฟนบอลในระดับเยาวชนแฟนบอลในระดับสโมสรรวมถึงมันก็จะเป็นผลดีในระดับทีมชาติของเราด้วยอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการส่งต่อที่ดี ในวงการฟุตบอลของเราด้วยครับ